พี่เอก
วันนี้ผมอยู่ที่ งานแข่ง River Plaza นะครับผมที่ จัดขึ้นที่เมเจอร์ท่าน้ำนนท์นะครับผมอันนี้ก็อยู่กับ นะครับพี่โน้ตนะครับอยู่ตรงโน้นก็ที่มาวันนี้นะครับผมถือโอกาสเอารถนะครับที่บ้านที่สะสมไว้มาลองทดสอบมาลอง test วิ่งดู นานๆกว่าจะเอามันออกมาจากกล่องแล้วก็มาลองวิ่งดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มา ซ้อมเล่นๆนะครับผมก็ด้วยเริ่มจาก นี่ครับ รถสะสมคันนี้ก็ เก็บมานานแล้วนะครับเอามันมาปัดฝุ่นมาลองวิ่งดูหน่อยครับวิ่ง show off วิ่งแบบ คือมันเป็นคันที่ผมชอบอยู่แล้วอ่ะได้เห็นมันวิ่งก็มีความสุขไปครับผมอันนี้ ส่วนเป็นคันที่2ก็จะเป็นเนี่ยครับ คันเดิมครับเป็น มักเฟรมครับ body ถ้าจากคลิปที่แล้วก็จะจำได้ครับคันนี้เองนะครับผม standard ผมก็จะเป็นเนี่ยครับ Max Breaker TRF นะครับผม ก็เนี่ยครับลงได้ทั้งB-Max แล้วก็ Standard นะครับผมเนี่ย body มันเจาะมาอยู่แล้วไงเราก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์จริงไหมล่ะ ครับโลผมก็เลือกใช้เป็นไม่รู้นะคนอื่นเขาใช้โล19โลอะไรกันผมชอบโลเงี้ยโล9มิลเล็กๆผมคิดว่ามันเหมาะมันเล็กๆอ่ะ ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่สไตล์สนามสไตล์การแต่งของแต่ละคนนะครับ ล้อก็เป็นล้อนะฮะล้อคาร์บอนนะครับ ยางก็ยางนิ่มนะครับผมยางที่มันแถมมากับล้อคาร์บอนนะมอเตอร์ก็เป็นไลแดชนะครับอันนี้ใส่ไลแดชอยู่ นะครับ นี่พี่โน้ต
มา
อ๋อ มาเดี๋ยวผมช่วยจับให้
ให้คน
ผมช่วยจับให้ ครับ ห้ามคนเข้าเหรอครับวันนี้
ทำไมนะ
บังเกอร์ห้ามคนเข้าอ่ะครับ
ได้เนื้อส่วนคนเขายืนดูไงตรงนี้นักแข่งยืน
อ๋อ อ๋อ
รอบที่รอก็รอข้างหลัง
อ่า
อะไรเงี้ย
ให้มันเป็นระเบียบเลยนะครับอ๋อ
ใช่เป็นระเบียบได้ไม่ ส่วนใหญ่ก็โล่งอยู่แล้วเวลาแข่ง
ใช่
ก็เรามีจับเวลาด้วย30 วิด้วย
อ่า อ๋อ ใครนี่แบบว่าใส่ฐานไม่ทันนี่ <laughs> เรียบร้อยเลย
ใช่ คือส่วนใหญ่ก็ต้องดูรอบแล้วก็เตรียมฐานไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นวัยรุ่นก็วิ่งทันหน่อยถ้าผู้ใหญ่ก็ จอดเลยจอดเลยจอดรอเลย
<laughs> อย่างลุงวินนี่ต้องเรียกย้ำๆ
วินให้กันนั่งหน้าสุดเลย
<laughs> หน้าสุดเลย
เดินไปสะกิดเลยแล้วมีน้ำหมีอีก
อ๋อ
เคยเจอน้ำหมีไหม
น้าหมียังครับยัง
น้ำหมีแกต้องใช้เครื่องใช้เครื่องช่วยฟัง
อ๋อช่วยฟัง ผมเคยคุยอยู่นะกับคนที่เขาใช้เครื่องช่วยฟังอ่ะ
ได้ต้องเดินไปสะกิดต้องเดินไปสะกิดเลย
ต้องตะโกน อ๋อสะกิดเลยเหรอ
นั่งหน้าสุดเลย
<laughs> โอ้คือร้านสำนัก Dark Side นะครับนี่โลโก้สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วสนใจนะครับอะไรหรือรถนะครับก็ติดต่อพี่โน้ตนะครับท่านนี้ได้เลยนะครับ
ได้เลย ยินดีมากๆเลย
หรือทักไปที่เพจก็ได้เลยนะครับผม นี่พ่อค้าน่ารักนะครับ
สนามสุดท้ายของลายนี้
ลายนี้เลย
เพราะลายนี้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วสมุทรปราการ
อ่า
สมุทรปราการเซ็นทรัลพระราม2แล้วก็ที่นี่แล้วก็มีงานย่อยอีกหลายๆที่
ใช่งานย่อย
พี่ปุ๊กก็วันนี้มั้งพี่ปุ๊กเมื่อวาน
เมื่อวานพี่ปุ๊กเมื่อวานเพราะว่าทำไม
พี่ปุ๊กเมื่อวาน
มาจัดถึงที่นี่เลยครับ
อันนี้ก็ทางห้างเขาเรียกเรามาจัด
ปกติจัดที่นี่ประจำอยู่แล้วไหมฮะ
ไม่ปกติเราจัดที่ร้านแล้วก็จัดตามห้างต่างๆอยู่แล้วใช่
อ่า อ๋อ
ห้างเขาเรียกเราไปจัดเราก็ไปจัดให้
อ๋อ
แต่นี่ของเราก็ให้ตรวจ ATK ก่อนมาด้วย ตรวจเลย
นะครับ
safety ดีกว่า
ใคร ขึ้น2ขีดก็มาได้เลยนะครับ
2ขีดก็2ขีดอยู่บ้านนะ
<laughs> ดูว่านะ
2 ขีดอยู่บ้านเลยครับ
โอเค
แต่2ขีดมานี่วงแตกกันนะ
วงแตก
แตกกันนะไม่ได้นะ
<laughs> ติดคุกอีก <laughs> โอเคนะ
ใช่ตัวอีกต่างหาก
นี่นะครับของป๋า โอ้โห โอ้โห โอ้โหหลุดไปแล้ว ลุงวิน เฮ้ย รถเจนะครับ เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย ไหลอยู่เหมือนกันอ้าวหลุดไปแล้ว ของใครครับหลุดไม่รู้ ลงเอามักเฟรมลงปะ
ใช่เปล่าใช่ของเราเปล่าเราอ่ะเล่นมาร์คเฟรมอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ไงมันติดอยู่นี่ไงกูชากามันจะไม่หลุดได้ไงอ่ะ
ใช่เปล่า อ๋อไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุด
สีดำ
อ๋อ
สีดำของไอ้ก๊อฟป่ะวะ
ของใคร
โรงงานแล้วไม่ใช่เหรอ
เออของไอ้ก๊อฟมั้งสีดำอ่ะ
หอยก๊อฟ
ก๊อฟอ่ะ
เก็บไว้ก่อนมันไม่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ดำด้านนี่รถลุงวินลุงขอถ่ายรถหน่อยนะลุง
ได้เรียนดีๆก่อน
<laughs>
เรียนไม่ดี เนี่ยหน้าลุงเนี่ยถ่ายเลยหน้าลุง
เฮ้ย
เนี่ยหน้าลุงเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดอันเนี้ย
นี่โมได้ อ้าวหน้าลุงนะ
เฮ้ย โหย พิมพ์เดียวกันเลย
ทำไมโซ่
โหสุดยอดเลยลุง
ที่สุดทำให้
รอ
ที่สุดทำได้
อ๋อเป็นสติกเกอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาไม่ใช่สติ๊กเกอร์เขาอะไรพวกพ่นข้างในอ่ะ
รอ โอ้โห มีลายอะไรอ่ะคิตตี้
นี่
นี่มีคิตตี้ด้วย
ไอ้นี่อะไรนี่ผีดิบอะไรนะ
อันไหน ผีดิบซอมบี้
ซอมบี้
อ๋อ
อันนี้ก็ซอมบี้คู่กัน
ซอมบี้เขียว
มีเขียว
อันนี้ซอมบี้เขียว
มีกัญชายังไม่ได้มากัญชาใบกัญชา
ซอมบี้เขียว กัญชาหมายถึงเป็นใบเลยใช่ไหมลุง
เป็นใบเลย
อ๋อเป็นใบ
เป็นใบติดรถเลยเต็มเลย
อ๋อ
ไม่ได้มา
ไม่ได้เอามาดูที่นี่ใช่ไหม อันนี้พี่ชื่ออะไรนะผมเห็นพี่หลายรอบแล้ว
แมวครับ แมวครับแมวครับ
พี่แมวใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แมวจีสัก
อ๋อ ครับ
แมวจีสัก
แมวธีรศักดิ์
คนละแมวเนี่ย แมวนั้นต้องมีอายุถึงจะรู้จัก
อ๋อนี่เลยเนี่ยคันเนี้ยรู้เลยมาจากสำนักไหน Dark Side
คันนั้นของพี่โน้ตของพี่โน้ต
รถคันนี้
อ๋ออันนี้ของพี่โน้ตเลย ดาร์ธเวเดอร์ เป็นรถเจนะครับ โครง MS วันนี้พี่ได้ลองวิ่งยังครับพี่
ยังครับทำเบรกอยู่ครับ
อ๋อ
น่าจะอีกสักพัก
คือสักพักใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลยแหละ
อันนี้ลงเจกับ standard เลยไหม
ลงครับลงหมดครับเล่นทุกอย่างครับ
เคยจัด B-Max ยังพี่
เคยแล้วครับแต่ว่ายังไม่ลงตัวรถยังไม่ลงตัว
B-Max นี่ใช้โครงเป็นตัวไหนพี่
VZ ครับ
VZ เลย
คือผมเล่น VZ อยู่แล้วมีอะไรไงผมเลยไม่ห่วงอะไรมาก
อ๋อ
พังก็พังก็ซ่อมแค่นั้นเอง
คิดว่า VZ กับพวก FMA
MMA ดีกว่าครับ
ดีกว่า
เล่นง่ายกว่า VZ มันพอแรงแล้วมันจะรับแรงไม่ไหว
อ๋อ
เขาโค้งมันจะบิดโค้งมันอ่อนมันเลยบิด
อ๋อโค้งอ่อนกว่าด้วยใช่ใช่ใช่ มักเฟรมครับไปลองวิ่งดู อันนี้มักเฟรมใส่มอเตอร์ อะตอมิกนะครับ อะตอมิกจูน ปัดโธลืมใส่ที่ล็อกคาน มาครับ เดี๋ยวลองวิ่งเล่นๆดูนะครับ อุ้ย สำหรับวันนี้ก็นะครับเอารถมาวิ่งขำๆแล้วก็พาทุกคนมาดูที่สนาม ริเวอร์ไซด์พลาซ่านะครับผม เอาล่ะคลิปหน้าผมพาไปที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทางนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า